สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้เกิดแผ่นดินไหว 2.4 ริกเตอร์ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับข่าวสารจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2563 มีรายงาน ข่าวมาว่าเวลา 8:12 นาที ได้เกิดแผ่นดินไหว ความแรงขนาด 2.4 ริกเตอร์ จุดศูนย์กลางที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นะครับลึกจากผิวดิน 4 กิโลเมตรนะครับเบื้องต้นก็ไม่มีความเสียหายนะครับสำหรับแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเวลา 8:12 นาทีเช้าวันที่ 28 มีนาคม 2563 นะครับ สำหรับสภาพอากาศ ในวันนี้นะครับประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในเขตภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางโดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ขอให้ ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับ สำหรับ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน ถึงร้อนจัดประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาค ตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ สำหรับรายภาคนะครับสำหรับภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดไม่พบกลุ่มฝนอุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีฝนฟ้าคะนองบาง พื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาค กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับที่บ่าวซนนำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ชอบไม่กดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ